السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومغفرته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بعلومنا في الدارين. หน้า 28 ต่อจากเมื่อคืนนะครับ Dan menyata. เดี๋ยวจะนับบรรทัด นับแต่ล่างนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 บรรทัดที่ 12 นับแต่ล่าง อยู่กลางกลางบรรทัด أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى. Dan menyatakan empunyo karangan และได้ให้ความชัดเจนด้วยเจ้าของปลายปากกา ก็เจ้าของกิตาบนั่นคือ empunyo karangan. ให้อะไรล่ะ ให้ความชัดเจน akan makna ketuhanan itu ให้ความหมายของความเป็นพระเจ้านั้น Dengan dua makna ด้วยสองความหมายนะ พี่น้องจำให้ดีนะ ความหมายของความเป็นพระเจ้า อุลามะเจ้าของกิตาบบิดายาตุลฮิดายะห์ได้ให้สองความหมาย Satu, หนึ่ง mufrad, mufrad. Satu mufrad. Artinya, arti mufrad ni หมายถึง tiada bersusun dengan kalimah yang lainnya. ด้วยกะลิมอฮ์อื่น อื่นกะลิมอฮ์ ไม่มีกะลิมอฮ์อื่นปะปน Iaitu ก็คือ ความหมายที่ว่าหนึ่งโดยไม่มีคำอื่นปะปน นั่นคือ Kayo Tuhan daripada tiap-tiap barang yang lain.
ก็คือไม่พึ่งพาพระเจ้าจากทุกๆสิ่ง จากทุกๆสิ่งอื่น Dan berkehendak tiap-tiap barang yang lain kepadanya, kepada Tuhan. และต้องพึ่งพาทุกๆสิ่งอื่นกับพระองค์ นั่นคือความหมายของความเป็นพระเจ้า ความหมายของคำว่าอัลลอฮ์ ถ้าคำแปลก็คือพระเจ้า ภาษาไทยว่าพระเจ้า ภาษาอาหรับว่าอัลลอฮ์ ภาษามาลายูว่าตุฮัน นั่นคำแปล ความหมายล่ะ ก็คือเป็นผู้ที่ไม่พึ่งสิ่งหนึ่งสิ่งใด และทุกอย่างต้องพึ่งเขา นั่นความหมายคำว่าอัลลอฮ์ Dan kedua, ความหมายที่สองของมุศอนเนฟให้ makna murakkab ความหมายที่สองคือความหมายที่เป็นมุรักกับ Artinya, arti murakkab bersusun dengan kalimah yang lain. ก็คือถูกเรียบเรียงด้วยกะลิมะห์อื่น ด้วยคำอื่น หมายถึงยังไงครับ Iaitu นั้นก็คือ Tiada yang kaya daripada tiap-tiap barang yang lainnyo lain Allah, melainkan Allah Ta'ala jua. ไม่มีผู้ที่ไม่พึ่งจากทุกๆสิ่งอื่นจากพระองค์นอกจากอัลลอฮ์เท่านั้น Dan tiada berkehendak kepadanya และไม่มี Tiada berkehendak และไม่พึ่งพา kepadanya kepada Tuhan นะเนี่ย Artinya kepada Tuhan. ไม่พึ่งพากับพระเจ้า Yang dinafikan itu ที่ถูกปฏิเสธนั้น oleh tiap-tiap barang yang lainnyo lain Tuhan, melainkan kepada Allah Ta'ala. เว้นแต่กับอัลลอฮ์ มันจะต่างมุฟรัดกับมุรักกับตรงที่ว่า <laughs> พี่น้องดูนะ มุฟรัดเมื่อกี้เนี่ยจะไม่ใส่คำว่า nyo อันนี้จะเข้าใจง่ายกว่า แต่ไม่ได้ว่าหมายความพอใส่ nyo นี่ไม่ถูกนะ ไม่ใช่นะ ก็เข้าใจยากนิดหนึ่ง แต่ทางนี้ทางนั้น ก็ไม่พ้นจากอาศัยเดิม อิสติกนากับอิฟติกอรนั่นเอง ไม่พึ่งสิ่งหนึ่งสิ่งใดนั่นความหมายอัลลอฮ์ทรงอิสติกนา และทุกอย่างต้องพึ่งพระองค์นั่นคืออิฟติกอร เข้าใจนะครับ อิฟติกอรนี่ก็หมายถึงทุกอย่างต้องพึ่งอัลลอฮ์ไม่ใช่อัลลอฮ์พึ่งนะ นะอัซาบาบีเขาเรียก นั่นคือธาตุแท้ความหมายของคำว่า อัลลอฮ์ ที่เราเอ่ยอัลลอฮ์อัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์หรือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์หรือบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเอ่ยคำว่าอัลลอฮ์ครั้งใดหมายถึงคนนี้แหละหมายถึงผู้นี้แหละหมายถึงพระเจ้านี้แหละ หมายถึงพระเจ้าผู้ที่ไม่พึ่งสิ่งหนึ่งสิ่งใดทุกอย่างต้องพึ่งเขานั่นแหละอัลลอฮ์ที่เราเอ่ย เข้าใจหรือยังทีนี้ เลยทำให้เราก็ยิ่งชัดเราก็ยิ่งรู้เราก็ยิ่งประจักษ์เราก็ยิ่งยาเกต เราแต่ละวันกราบไหว้อัลลอฮ์ที่เป็นจริง ไม่ใช่มัคลุก ถ้ามัคลุก ไม่มีใครต้องพึ่งเขา เขาเองอย่าต้องพึ่งแต่นี้เรากราบไหว้ข้อเล็ก ผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้ที่ไม่พึ่งสิ่งหนึ่งสิ่งใดทุกอย่างต้องพึ่งเขา ผู้ที่อยู่เหนือจินตนาการ สิ่งใดที่มาผุบในใจ สิ่งนั้นไม่ใช่ตุฮันนะ สิ่งใดที่ผุดมาในมันสมองสิ่งใดที่อยู่ในจินตนาการสิ่งนั้นไม่ใช่พระเจ้าสิ่งนั้นคือมัคลุก <coughs> นั่นแหละครับ ความเป็นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การเรียนรู้วิชานี้ต้องใช้เวลา ใช้ฮุกมอากาล ซึ่งสอดคล้องกับทุกอายัดอัลกุรอาน ฮุกมอากาลไม่ขัดแย้งกับ อายัดอัลกุรอานแม้แต่อายัดเดียว ไม่ขัดแย้งกันเลย พี่น้องครับ วันนี้ณตอนนี้บางคน เริ่มชัด บางคนชัดมานานแล้วยิ่งชัดเข้าไปอีก บางคนยังไม่ชัด ก็ได้ความชัดเจนเข้าไป บางคนยังมึนๆก็ต้องเรียนต่อกันอีกสักนิดหนึ่ง แต่จะอยู่ในฐานะใด ถ้าวันหนึ่งวันใดเราชัดเรามีมะริฟัตอย่างชัดเจน พี่น้องหลับตาได้เลย คนอ่านอัลกุรอาน คนอ่านหะดีษ อธิบายออกมาพี่น้องรู้เลยว่า ใช่หรือไม่ใช่ ไม่ใช่ธรรมดานะครับวิชาอุซูลุดดีน เหมือนกับท่านเรียนนะฮูซอรับจนแตกฉาน ท่านปิดตาได้เลยไม่ต้องเปิดกิตาบ ฟังเขาอ่านนี่ ท่านสามารถจับได้เลยว่า คำแรกคำที่สองเป็นอะไรคำที่สามเป็นอะไรคำที่สี่เป็นอะไรคำที่ห้าคำที่หกจนถึงคำที่30 40 50ด้วยท่านไม่ต้องดูและท่านสามารถเช็คได้เลยคนที่อ่านเมื่อกี้เนี่ย ถูกคำไหนไม่ถูกคำไหน นั้น นะฮูซอรับ เช่นเดียวกันท่านเข้าใจตัจวีดอย่างดี ท่านปิดตาฟังเฉยๆนี่คนอ่านอัลกุรอาน ท่านรู้เลยว่าคนนั้น รอคำเมื่อกี้เนี่ยคนนั้นอ่านถูกหรือผิด อ่านตับคีมหรือตัรกีหรืออ่านอะไรท่านรู้ คนนั้นอ่านอิกฟาถึงไม่ถึงอิซฮากหรือไม่อิดกอมหรือไม่แค่ฟังหรอกท่านไม่ต้องดูหรอก นี่คือความสำคัญของแต่ละวิชา เข้าใจนะครับ แต่นั่นแหละครับกว่าจะได้ แยกแยะใช่ไม่ใช่ถูกผิดถูกไม่ถูกผิดหรือไม่ถูกหรือไม่ผิด ท่านต้องใช้เวลาเรียนสักนิดหนึ่ง ถ้าความรู้ได้แบบง่ายๆเรียนฉาบฉวยและได้และอัลลิมกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วครับพี่น้อง แต่ถ้ามันยากเกินไปก็ไม่มีคนสอนได้เหมือนกัน <laughs> ไม่มีคนอาลิมเหมือนกัน ฉะนั้น มันก็ไม่ได้ยากอะไรมาก แต่ก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไป นี่คือทำให้เรารู้แล้วว่าวันนี้ ความหมาย ของคำว่าอัลลอฮ์นั้นคืออะไร ทีนี้เรารู้เลยว่าอากีดะห์ของเราเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่ใช่แนวทางนี้อย่านะครับอันตราย อย่านะครับ อ่ะ ได้แล้วแหละ เริ่มเหนื่อยแล้ว Kato setengoh ulama, ค่อยอ่านต่อนะครับ ก็ขอบคุณทุกแรงกำลังใจ และก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนจะมากหรือน้อย โปรแกรมดารุลมะริฟัตเดินไปข้างหน้า ถ้าคืนนี้ไม่มีคนมาก่อกวนก็อัลฮัมดุลิลละห์ ขอบคุณอัลลอฮ์ ถ้ามาก่อกวนอีก ผมบอกแล้วนะ ผมด่า ผมไม่เกรงใจ ผมเกรงใจเฉพาะคนดี ผมให้เกียรติเฉพาะคนที่มีคุณธรรม ถ้าไม่มีคุณธรรม คุณอย่ารู้จักผมเลย ผมไม่อยากจะรู้จักด้วย ถ้าคุณมีคุณธรรม ผมยินดีจะเป็นเพื่อนคุณ เข้าใจนะครับ ชีวิตนี้ ผมไม่ได้รักอะไรไปมากกว่าศาสนาของอัลลอฮ์ ต่อผมตาย ผมก็ยอม ขอให้ได้สิ่งที่เป็นจริงกลับไป ให้ได้มะริฟัตที่เป็นจริง ไม่เอาคุณสมบัติเกะกะและไปยกให้ตุฮัน ขออัลลอฮ์ปกป้องพวกเรา อย่าเป็นเช่นนั้น ความเป็นอัลลอฮ์ทุกคุณสมบัติต้องกอเดม ถ้าบะฮรูไม่ใช่อัลลอฮ์ นี่จำให้ดีนะครับ และขอพระองค์อัลลอฮ์ให้มะริฟัตกับทุกท่าน ให้ความยากินแก่นแท้ของมะริฟัตให้กับทุกท่านและลูกหลานของพวกเรา และพระองค์ปกป้องพวกเราจากสิ่งเลวร้าย ให้ความจำที่ดี ให้ริสกีที่ดี ให้พลานามัยที่ดี วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ วัลลอฮุอาลัม